เฮ้ยทำไมมันทำหมุนอย่างนั้นกับมิซอนล่ะ ซอนดูสิ
มิซอนซีลทีวี
Hello ไปว่ายโลมากันดีกว่า นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อุ้ยเดี๋ยวตื่นเต้นตื่นเต้น
ที่นี่ที่ไหนเนี่ยตั้ง
ที่นี่มันคือ Dolphin Aquarium นะคะ เราจะพามิซอนมา
ใช่
ขี่ปลาโลมา
ใช่ตอนชอบสัตว์มากเลยโดยเฉพาะพวกสัตว์น้ำอะไรอย่างเงี้ยตอนชอบมากนี่ก็คือเดี๋ยวเราจะเดินไป
เออ ทางไหนละเนี่ย
เข้าโดมนี้ไง หาไม่เจอ
เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะ
นี่ไง
ข้างบน
อันนี้มันเป็นโชว์หรือเปล่า ทางนู้นทางนู้นหรือเปล่า Dance with Dolphin ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็ว อู้ ไม่เห็นมีโลมาสักตัว ผิดทางปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ มัน มันมีหลายคนนะที่มาขี่กับเราอะแล้วตอนนี้เขาหายไปไหนกันหมด เรามาผิดทางอะมิซอน เออ เดี๋ยวหาทางก่อน เดี๋ยวหาทางก่อน ใช่ใช่ เดี๋ยวแม่หา หาหนทางก่อนนะ ขึ้นไปเลยค่ะ
เป็นไงบอกแล้วไม่เชื่อสักคน
โอ้ยทางสูงมาก เอ้ารองเท้าหลุดอีก เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ย โอ้ โอ้ มานี่ทางนี้เร็วไปทางนี้เร็ว
จมมา
ไม่จมหรอก
ฮะ
ไม่จมหรอก
เขาไงไม่จมหรอก
ฮะอุ้ยดูดู
ห้องบาโลมา
ว้าว ตอนเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
น้องตื่นเต้นมาก
ฮะ
ตื่นเต้นมาก
เดี๋ยวเรากำลังจะทำอะไรกันคะเนี่ย ไปขี่โลมากันแล้วเนาะ ไปเลย let's go โอ้ โอ้โห เอาไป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  โอ้
Okay, sit down, please. Sit down, please.
Thank you, say thank you to her. น่ารัก เป็นลายลูกไม่ได้เป็นแผล ไม่ค่อยตื่นเต้นเลยนะ
ตื่นเต้นอ่ะ
<laughs> โอ้ดูเขาว่ายสิซอน โอ้ นะคะก็รอถึงคิวก่อนนะเดี๋ยวน้องซอนก็จะได้ลงไปเล่นแล้วค่ะทุกคนตื่นเต้นแทนเลยเนาะ ตื่นเต้น โอเคค่ะ โอเค โอเค อ่าจับ วู้ เออฮะเออฮะ เกาะจับแน่นๆนะ อุ้ย โอ้ยเต้นรำเต้นรำ น้องซันเต้นรำน้องซันเต้นรำ น้องซันเต้นรำ อุ้ยน้องซัน ยิ้มหน่อยมิซันยิ้มหน่อยลูก
มองกล้องลูก
ชอบไหม เอ้ย ยิ้มหน่อย
อ่ะอยู่ที่เดิมหนูทำมืออย่างนี้ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะสองข้างเลยลูกมองกล้องยิ้มค่ะ
ยิ้มค่ะ
ยิ้มสวยอีกค่ะเออยิ้ม
ยิ้มสวยๆเลย น่ารักเก่งมาก โอเค
โอเคเข้ามาลูกเข้ามาค่ะเข้ามา
อ่ะว่าเข้ามาหาแม่
กอดตรงกลางลูกที่เดิมที่เดิมหอมแก้มให้เขาหอมแก้มให้เขาลูกกอดเลยค่ะกอดเลยหันมานี่หันมานี่
ตรงกลางตรงกลางที่เดิม กอดกอดกอด
เอาใหม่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 ไปใหม่ค่ะหนูไปอยู่ตรงกลางลูกไปอยู่ตรงกลาง
หนูอยู่ตรงกลางนะคะ จุ๊บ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  บ๊ายบาย Thank you so much. Bye bye, wave your hand. มีซอนมานี่ลูก
อ่ะเดี๋ยวเอามือให้พี่เทรนเนอร์เดี๋ยวพี่เทรนเนอร์พาขึ้นนะคะ
อ่ะจับไว้โฮโฮค่ะอึ๊บ
ข้างล่าง
โอ้
เพราะเดี๋ยวจะต้องลงล่างหมดเลยเดี๋ยวมีไปแล้วนะคะ
อ๋อ
ระวังลื่นค่ะไปลูกไป
น้องซอนระวังลูก ไปทางนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรระวังลื่นค่ะคุณแม่
ค่ะ
ไป
เฮ้ยบ๊ายบาย เฮ้ยน้องซอนมันเตะบอล โอ้ยหนาวพี่ซอนหนาวพี่ซอนหนาว ไปแล้วเดินไปเดินไป ไม่ตาย มันอยู่ได้ ใช่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวดูมันเตะบอลนะซอนดูมันเตะบอลนะ ดูนะ ยิ้มหน่อยมีซอน <laughs> เกาะดีๆค่ะเกาะดีๆ มาแล้วมีซอนมาแล้วเกาะดีๆนะคะมีซอน เออว่ายน้ำอีกทางหนึ่งลูกไป <laughs>